CBR หกห้าศูนย์ เอฟ คันนี้แต่งอะไรมาบ้าง มาดูกันครับ ไฟเลี้ยวข้างนะครับ แต่งครับ ล้อแม็กสีดำนะครับข้างหน้า กันล้มครับ ล้อแม็กหลังสีขาวครับ ยางหนึ่งเก้าศูนย์ทับห้าสิบห้าขอบสิบเจ็ดนะครับ ยางนี่รุ่นพันนะครับ ยงเกียร์โยงครับผม ไฟเลี้ยวครับ ป้ายทะเบียนพับได้ครับ ใช้เป็นแบบแม่เหล็กครับ ไฟท้าย แอล อี ดี ครับ เวลาเบรกไฟจะกระพริบครับ ท่อเสียไดโวครับ แท้ครับ จุกปลายแฮนด์ครับ แผ่นปิดข้างเฟรมครับ กระจกมองข้างนะครับ แต่งครับ แบบมีไฟเลี้ยวในตัว ชุดคันเร่ง แต่งครับ ฝาครอบน้ำมันเบรก แต่งครับ หัวโช้ค ปรับได้ แต่งครับ กันสะบัด แต่งครับ มีวัดอุณหภูมิ แต่งครับ วัดโวลต์ แต่งครับ สายคลัตช์แต่งครับ ไล่น็อตด้วยครับ ติดสติ๊กเกอร์ครับ รถรุ่นขาวดำ มีคาดเขียวของ Monster ครับ Energy สติ๊กเกอร์สวยครับ ใครมีดีมา อ่า มาแชร์กันนะครับ ครับผม โอเคครับ ขอรีวิวแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับที่รับชม กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ